แค่เปลี่ยนชุดก็รู้สึกว่าเป็นคนดีขึ้นมาอีก 300% แล้วนะครับ ที่เห็นผมใส่ชุดขาวแบบนี้นะครับผม ไม่ได้ไปบวชนะฮะ ผมอยากจะแต่งตัวให้เข้ากับ ธีมสถานที่ที่ผมกำลังจะไปตอนนี้นะครับผม นั่นคือคำชะโนดนะครับ เชิญครับ ก่อนที่เราจะไปถึงคำชะโนดนะฮะ ผมก็หาข้อมูลมาบ้างแล้วล่ะคร่าวๆคนแถวนี้เขาเรียกว่าป่าคำชะโนดนะฮะเขาเชื่อกันว่ามันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเป็นเหมือนแบบเชื่อมต่อสองโลกระหว่างโลกบาดาลกับโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนเวลาเดินทางไปเนี่ยจากตัวเมืองนะไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะระหว่างทางไปผมขออนุญาต นั่งสมาธิไปด้วยแล้วกัน นะครับ แม่งคอหักเป็นประตูเลย ถึงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ป่าคำชะโนดแล้วนะครับ ก็ที่นี่ก็ จะเข้ามาในจะให้บรรยากาศเหมือนแบบ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ว่าง่ายๆแล้วก็วันนี้ผมมีคนพาทัวร์ด้วยฮะสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีกลุ่ม
สวัสดีครับ ให้ผมเรียกว่าอะไรดี
พราหมณ์
พราหมณ์นะ
พราหมณ์หรือทางประเพณีอีสานเขาจะเรียกว่าจ้ำจ้ำหรือพราหมณ์ในผู้ประกอบพิธีกรรมนั่นเองนะครับอ๋อ
จ้ำ อ๋องั้นผมเรียกพราหมณ์แล้วกันเนาะ
เรียกพราหมณ์ก็ได้พราหมณ์นะ
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปทำอะไรบ้างครับ
ถ้าเอ่ยถึงคำชะโนด
ครับ
แต่ต้องมาเดี๋ยวนี้ก็คือต้องเข้าไป นมัสการไปสักการะองค์พ่อปู่ศรีสุโธมยาศรีปทุมมา
อื
และไปชมบารมีของท่านแล้วเฉพาะจริงอย่างที่ต้อง
ม
ไปพิสูจน์ไปดูก็คือต้นชะโนด
อื
ที่เป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์ของที่นี้เลย
ม ครับ
ยังอยู่ยังไป
ไป เราเข้าไปดูเลยครับ
เมื่อท่านเข้ามาแล้ว สถานก้าวยังเข้ามาแล้วมันจะเป็นดินแดนสองฝั่ง
ครับ
นี่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งแห่งมนุษย์เรา
ครับ
เมื่อถึงแผ่นเหล็กข้างหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นวังเขาเรียกว่าเป็นเมืองพญานาค
วังบาดาล
เมืองบาดาลเมืองบาดาล
ครับ
เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อทำเนี่ยทำต่อแล้วต่ออีกท่านจะแตกหักละ แตกหักละเพราะอะไรเพราะฝั่งนี้มันจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอด
อ๋อ
จะขึ้นลงขึ้นลงกันตลอดอันนี้เขาเรียกฝั่งมนุษย์ถ้าข้ามตรงนี้ไปคือฝั่งพญานาค
อันนี้คือทำแล้วแต่ว่าก็ยังแตกอยู่ดี
แตก ยังแตกอยู่ดีซ่อมแล้วซ่อมอีกนี่เห็นไหม
ก็คือเหมือนลอยอยู่บนน้ำ
เอาลอยอยู่บนน้ำ คือวาง
โอ้นี่คือต้นชะโนดใช่ไหมครับ
นี่คือต้นชะโนด
ก็เหมือนต้นปาล์มต้นอะไรอย่างนี้เลยนะ
มันคล้ายต้นหมากต้นมะพร้าวต้นตาลสามตระกูลนี่รวมกัน รวมกันในนะในนี้นะ
อ๋ออันนี้คือเห็นตั้งแต่เกิด
เห็นมันจะเกิดแล้ว
จนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
มาทีนี้แล้วจะพาขึ้นไปสักการะบนศาลก่อนจะผูกยากันมา
ครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคำชะโนดเนี่ยเขามีประวัติเรื่องผีจ้างหนังนี่ยังไงครับพ่อ
เมื่อปี 2532 ก็คือมีคนไปจ้างหนังราคา 3,000 บาทมาฉาย
ครับ
ตรงที่หมู่บ้านตำบลเมืองทองนี่แหละมันขึ้นหนุ่มกันตำบลเมืองทอง
ครับ
คนจะอยู่ไปอยู่หลังทั้งผู้หญิงผู้ชายแยกฝ่ายกันอยู่
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งผู้หญิงอีกฝ่ายผู้ชาย
อืม
แล้ว
แยกโดยการใส่เสื้อสีดำสีขาวไหมพ่อ
สีดำสีดำสีขาวแล้ว หนังฉายนั้นไม่ว่าจะหนังสนุก หนังบู๊หนังอะไรก็แล้วแต่คนจะถ้าหัวเราะก็คือสนุกสนานหัวเราะฮะแต่เขาจะเงียบโดยการสงบ
อืม
นี่คือประวัติผีจ้างหนังอยู่โน้นถนนผีจ้างหนังอยู่ร้านนั้นร้านนั้น
อ๋อนี่ลานนี้เหรอครับ ตรงนี้ครับที่ว่า
ก็เลย
ประวัติของเรื่องของผีจ้างหนัง เฮียเบิ้มใช่ไหมพ่อ
ให้เพิ่มคุณธงชัย
เมื่อก่อนนี้จะไม่มีแบบนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นทางเกวียนเป็นป่าหญ้าแฝกแถวนี้นะครับเป็นลานโล่งๆใช่ไหมพ่อ
อยู่บ้านโล่งๆ
ตั้งแต่ปี2532ครับ
32นี่คือต้นมะเดื่อต้นไทรยักษ์ที่ผู้ที่มากราบไหว้
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องมาต้องการก็คือเพื่อมาขอโชคลาภจะมาอธิษฐานแล้วแต่ที่คนตั้งใจอธิษฐานจะยังไง
ครับ
บางคนก็อาจจะไปรูปไปคำก็อยู่ที่นั้นแต่ทุกวันนี้ห้ามแล้วนะไม่ให้รูปถ่ายแป้งแล้วนะมาแป้งบางคนมากราบบางขอแล้วก็สามารถมองไปตรงไหนก็คือจะได้ปรากฏเห็น
อ๋อ อ่า
ด้วยสายตาตัวเอง
แล้วแต่จะเห็น
และจะเห็นหนึ่งสองบางคนจะกลับไปนิมิตไปฝันนั่นเอง
งั้นเดี๋ยวผมต้องลองขอดูครับเผื่อจะเห็นเลขอะไรกับเขาบ้างนะครับผมทุกคนฮะ
เชิญหนึ่ง
อ่า
หลังจากที่เรากราบสักการะศาลเจ้าอู่แล้วไปต้นมะเดื่อต้นไทรใหญ่เราจะย้อนกลับมาตรงนี้จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ใครมาเนี่ยจะต้องมาไฮไลท์ก็คืออยู่นี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
โอ้นี่คือไฮไลท์เลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะมีน้ำไหลขึ้นมาตลอดแล้วเป็นบึงเป็นดูขึ้นมาไหลขึ้นมาตลอดไหลขึ้นมาตลอดเป็นน้ำใสสะอาด
เป็นบึงใช่ไหมเป็นบึงใช่ไหม ครับ
เมื่อก่อนเราเป็นเด็กเคยเอาน้ำกระบอกน้ำมาตักไปกินถ้าจะมาหาหน่อไม้อะไรก็คือเอากระบอกน้ำมาตักขึ้นนี้ไปกินไปทาน
อืม
มาทานมันก็จะไหลไม่จะไหลอยู่อย่างนี้ไม่เคยแห้ง
เป็นเหมือนตาน้ำ
นะก่อน เหมือนตาน้ำอยู่ตรงนี้ เนี่ยช่วงอัญเชิญบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มาเชิญจากตรงนี้ไปแล้วก็เอาน้ำไปทำพิธีต่างๆไม่ว่าจะไปพรมไปทำเป็นสิริมงคล
วันนี้จริงๆต้องบอกว่าผมกับทีมงานเนี่ยถือว่ามีบุญมาก
อ่า
เพราะ ว่าเราได้มา
อืม
สักการะในบรรยากาศที่แบบร่มรื่นเงียบสงบมากนะครับ
อ่า อ่า
วันนี้ขอบคุณพ่อพามากเลยครับ
อ่าอ่า
โหได้มาสัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะเชื่อว่าหลายคนที่เคยมาเนี่ยอาจจะได้เจอตัวคนเยอะๆนะพ่อเนาะ
อ่า
แต่วันนี้เราก็ได้มาสัมผัส บรรยากาศที่ร่มรื่นเงียบสงบนะฮะเราก็ได้เห็นอะไรต่างๆมากมายนะครับ วัดป่าคำชะโนดที่ผมได้มาวันนี้สิ่งหนึ่งที่ได้กลับไปนั่นคือความศรัทธานะครับแล้วก็ได้รู้ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ย เขาดีขึ้น จากความศรัทธานะครับ ความศรัทธาของเขากลายเป็นของล้ำค่าสำหรับชาวอำเภอบ้านดุงนะครับ วันนี้เป็นมากกว่าวัดเป็นมากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นมากกว่าที่ศรัทธาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งความโชคดีและอัศจรรย์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับสักครั้งในชีวิตต้องมาสัมผัสนะครับเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม คุณทำเพลงไว้หรือยังผมถามก่อน
ยังกูแก้อยู่ เละเทะชิบหายเลยว่ะ
คุณรู้ไหมนี่ทีมงานเขาให้ผมเนี่ยโทรมาย้ำคุณว่าเฮ้ยในเนื้อเพลงนี้ต้องมีเรื่องคำชะโนดด้วยนะ
อ๋อเหรอดีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพูดไปเถอะได้อยู่หรอก เอาแต่มึงจะกดดันกูแค่นี้กูก็ไม่ทันแล้ว
อย่าลืมคำชะโนดผมนะ
โอเค
ครับเหมือนจะมีธุระ รีบนิดหน่อยแต่ก็บอกว่าเร่งอยู่กะจะฝากซื้อเลขไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาซื้อเองเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหาซื้อเอง เสียดายจริง